เหมือนเรียนเพื่อที่จะเอาเวลาไปทำงานแต่ตอนนั้นน่ะเน็ทเจอครูที่เป็นแขกอินเดียนนะฟังลูกค้าพูดปกติต่อหน้าก็ว่ายากแล้ว แล้วต้องไปฟังในโทรศัพท์เสียงอุ้ยเฮ้ยมึงฟังไม่ออกเลย <laughs> Sorry, can you say it again? สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> กลับมาแล้วนะคะกับคลิปนั่งพูดนะคะ คลิปนั่งพูดนี่น่าจะเป็น signature ของเน็ทเลยนะ <laughs> วันนี้นะคะเน็ทจะมา recap เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียหมายถึงว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเน็ทอยู่ออสเตรเลียนะคะ แต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเน็ทไม่ได้เรียนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เน็ทเคยทำคลิปเกี่ยวกับเล่าประสบการณ์การมาทำงานที่ออสเตรเลียใช่ไหมทุกคน ตอนนั้นน่ะเน็ทเล่าเกี่ยวกับตั้งแต่เน็ทเริ่มมาเรียนหนังสือแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าณตอนนั้นก็ผ่านมา 5 ปีแล้วเนาะเมื่อก่อนเน็ทอยู่เมลเบิร์นแต่ว่าตอนนี้นะคะ อัปเดตชีวิตนะคะ ปี 2023 นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเน็ทอยู่ที่ซิดนีย์นะคะทุกคนเน็ทไม่ได้อยู่ที่เมลเบิร์นแล้ววีซ่าเน็ทเนี่ยก็ไม่ใช่วีซ่านักเรียนแล้วนะคะ ก็คือเอาจริงๆว่าตอนนี้เน็ตไม่ได้มีประสบการณ์การใช้เอเจนต์นักเรียนมาสักพักนานมากๆแล้วนะคะเน็ทก็ต้องขอโทษน้องๆเพื่อนๆทุกคนจริงๆที่แบบพยายามจะทักมาถามเน็ทเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่องเอเจนต์นักเรียนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเน็ทขออนุญาตไม่แนะนำแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนนั้นที่เน็ทใช้เอเจนต์มันก็ 5 ปีมาแล้วนะคะ ก็เน็ทไม่รู้ว่าวีซ่านักเรียนหรือเอเจนต์นักเรียนนะตอนนี้มีเอเจนต์ใหม่ๆ หรือว่ามีโรงเรียนใหม่ๆ อะไรขึ้นมาบ้าง ก็ยังไงตรงนี้นี่ก็ sorry ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เรื่องนี้ ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการมาเรียนของเน็ทนะคะ ของเน็ทขอย้ำว่าของเน็ทนะคะ เน็ทจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวประสบการณ์ของเน็ทที่เน็ทเคยเล่ามานะคะเน็ทก็จะแปะไว้ให้อีกเหมือนกันนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะ วันนี้เน็ทจะมาพูดถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ภาษาแล้วก็การทำงานของเน็ทในออสเตรเลียโดยรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือตัวเน็ทอะอยู่ออสเตรเลียมาเอาจริงปีนี้เข้าปีที่ 5 แล้วนะคะ เน็ทมาเมื่อปี 2019 ไหมตอนแรกนี่ก็เรียนหนังสือแหละ จนมาเจอพี่เมย์เนาะแล้วก็เปลี่ยนวีซ่าเป็นทำ de facto เอางี้ดีกว่า เน็ทไม่ได้ทำวีซ่า partner นะคะ เป็นวีซ่าติดตามหรือที่รู้จักกันในชื่อว่า de facto นะคะทุกคนก็คือถ้าเน็ททำติดตามตัวหลักก็คือเน็ทก็จะวีซ่าเปลี่ยนแปรผกผันตรงตามตัวหลักเลย ก็คือพี่เมย์เป็นวีซ่าทำงานเนาะพอเน็ททำ de facto กับพี่เมย์ติดตามพี่เมย์ปุ๊บวีซ่าของเน็ทก็เลยกลายเป็นวีซ่า working เหมือนพี่เมย์นะคะ บางคนอาจจะสับสนเกี่ยวกับ partner คือบางทีเน็ทจะแนะนำตัวเองว่าเน็ทเป็น partner ของพี่เมย์นะคะ เพราะว่าที่นี่คือคำว่า partner เนี่ยมันเป็นอะไรได้หลายอย่าง มันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน มันอาจจะเป็นเพื่อนกัน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนสนิทอะไรเขาจะเรียกกันว่า partner แล้วก็ไม่จำกัดเพศ เน็ทเลยชอบใช้คำว่า partner กับพี่เมย์นะคะ แต่ก็ที่รู้กันว่าเน็ทกับพี่เมย์ก็คือคบหาดูใจกันแบบวัยรุ่นกุ๊กกิ๊กคู่กันอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะเน็ทก็เลยชอบพูดว่าพี่เมย์คือ she's my partner อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ โอเค วันนี้เน็ตจดมาแล้วว่าเน็ตจะพูดเรื่องอะไร เน็ตอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับการทำงานของเน็ตนะคะ ในออส recap เรื่องการทำงานแคบๆเพราะนอกจากเรื่องวีซ่านักเรียนแล้วก็เน็ตโดนถามเกี่ยวกับเรื่องว่า ถ้าหนูมาทำงานที่นี่หนูจะทำงานได้ไหมแบบภาษาไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลย แล้วเพื่อนร่วมงานยังไงอยากทำงานในร้าน local ไม่อยากทำงานร้านไทยอะไรประมาณนี้เนี่ยจะมาเล่าในมุมมองของเน็ตประสบการณ์ของเน็ตนะคะว่าที่เน็ตเจอมาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเผื่อว่าใครที่มาใหม่หรือว่าใครที่กำลังหาข้อมูลเพื่อเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจหวังว่าจะได้ช่วยได้บ้างนะคะ โอเค เนทจะเล่าให้ฟังก่อนว่าจุดเริ่มต้นของเนทของการมาทำงานที่ออสเตรเลียก็คือทำงานที่ร้านไทยนะคะ ก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟนั่นแหละ เอางี้เป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารไทยเมื่อ 5 ปีที่แล้วอ่ะเน็ตเริ่มต้นตั้งแต่ shift ละ 50 ดอลครั้งแรกที่ไป train งานอ่ะแต่มัน 5 ปีมาแล้วทุกคน แต่เน็ตไม่รู้ว่าทุกวันนี้ shift ร้านไทยอ่ะมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เด็กมาใหม่ได้เท่าไหร่แต่เหมือนได้ยินมาว่าส่วนใหญ่ เขาบอกว่าเขาจ่ายตังค์เป็นชั่วโมง แต่ว่าถ้าตีตีแล้วที่เน็ตคุยกับน้องที่มาใหม่อะนะตีตีแล้วมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 17 18 อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วมันคือต้อง 20 ใช่ไหมล่ะ แต่ก็นั่นแหละนะร้านไทยอะนะคะ แต่เมื่อตอนที่เน็ตมาเน็ตก็อยู่ที่ประมาณ 50 เขาให้เน็ตเป็น shift ก็คือทำงาน 10โมงถึง5โมงเย็นกี่ชั่วโมงอะ10โมงถึง5โมงเย็นได้ 50 ดอลนะทุกคนตีไปดิ ไม่ถึง 10 ดอลน่ะ นั่นแหละก็คือช่วงที่ train งานได้แค่นั้น แต่พอผ่านช่วง train ผ่านนั่นผ่านนี่เนี่ยก็ไต่ไปจนถึง shift ละ65 75 อะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ คือจริงๆ ตอนนั้นที่เริ่มทำงานร้านไทยอ่ะเพราะเรารู้ตัวเลยว่าภาษาอังกฤษอ่ะเราไม่ได้เน็ตพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมาก คือเราอ่ะพูดได้แค่แบบ basic มากเน็ตอ่ะเปิดดูคลิปตัวเองสมัยก่อนอ่ะสำเนียงเน็ตยังเป็นแบบสำเนียงไทยอยู่เลยอ่ะ
Hi everyone, my name is Net. I'm from Thailand.
เป็นคนไทยพยายามพูดให้แต่มันตลกอะค่าเทียบกับตัวเองตอนนี้อะนะคะ ก็เลยไปทำงานร้านไทยก่อนแล้วกัน แล้วก็เรียนภาษาไปพลางๆ เนทอะโชคดี เนทเลือกโรงเรียนที่มันแพง แล้วก็ครูที่โรงเรียนภาษาของเนทอะเป็นสัญชาติอเมริกันหมดเลย สำเนียงของครูที่โรงเรียนอะพูดสำเนียงอเมริกา สำเนียงอเมริกันแบบ British British ปะเขาเรียกว่าอะไรวะ สำเนียง British British คืออังกฤษปะสำเนียงเหมือนที่ครูภาษาอังกฤษที่ประเทศไทยเขาสอนเราอะเน็ตก็เลยได้สำเนียงของครูมาด้วย สำเนียงเราก็เลยใจแบบว่า เน็ตรู้สึกว่าสำเนียงเน็ตบางทีก็โอเคอยู่อะ ก็ไม่ได้ดีมากแต่มันก็ยังโอเค เพราะว่าบางโรงเรียนอะครูเป็นคนจีนหรือครูเป็นแขกอะไรเงี้ยเขาอะจะได้เรียนภาษาอังกฤษใช่แต่เขาจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องสำเนียงมา แบบไม่ได้ซึมซับสำเนียงมาอะไรเงี้ยแต่เน็ทโชคดีตรงที่ว่าโรงเรียนเน็ทอะ นั่นแหละ ช่วงนึงเน็ทก็ไปเรียนบาริสต้าใช่ไหมคะอ่ะอ่ะอ่ะถึงจุดนี้ <laughs> เน็ทก็ไปเรียนบาริสต้าเหมือนกัน แล้วครูที่สอนบาริสต้าของเน็ทอะเขาก็เป็นชาวอังกฤษ แล้วก็โชคดีมากๆที่โรงเรียนเนี้ยคอร์สของโรงเรียนเน็ทนะคะ นอกจาก basic พื้นฐานของกาแฟที่เขาสอนแล้วอะเอ้ย ถ้าทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับคอร์สนี้ที่เน็ทเรียนนะคะ เน็ทจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกนะคะ <laughs> คือเน็ทเคยพูดไปหมดแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เน็ทจะมา recap ย่อให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็แปะเป็นสารบัญให้ทุกคนแยกเข้าไปดูคลิปย่อยๆของเน็ทได้ตรงนี้นะคะ ในคอร์สเรียนบาริสต้าใช่ไหมมันก็จะมีเขาจะสอนเหมือนแบบการทำงานในออสเตรเลียด้วยแบบว่าการทำงาน hospitality เพราะว่าการทำกาแฟการทำคาเฟ่มันคือเอาจริงๆ มันก็คืองานใน hospitality ใช่ไหมคะ ที่มันจะต้องแบบว่ามันจะต้องบริการลูกค้า มันต้องคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ย รวมไปถึงเขาจะสอนแบบว่าที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยสั่งเบียร์สั่งยังไง สั่งสเต็กสั่งยังไง คือถ้าไปเรียนคอร์สนี้ก็คือไม่ขายหน้าก็คือไปซื้อเบียร์ได้แบบไม่ใช่ can I have small glass large glass อะไรแบบนี้นะคะ คือที่ออสเตรเลียมันก็จะมีลักษณะของแก้วหลายแบบ มี pint มี pint มี schooner อะไรแบบนี้คือพื้นฐานที่เราต้องรู้ไว้เวลาเรามาออสเตรเลีย หรือว่าไปต่างประเทศอื่นๆ มันจะมีแบบ specific name ของการสั่งอาหารหรืออะไรแบบนี้เนาะ พอเน็ตมาเรียนคอร์สบาริสต้าเนี้ยมันเลยทำให้เน็ตได้มีโอกาสลงฝึกงาน คือเมื่อจบคอร์สบาริสต้าใช่ไหมคะ เขาจะมีคอร์สฝึกงานให้ ก็แล้วแต่ว่าใครจะลงแล้วเน็ตก็ลงไปซะอะไรเงี้ย เน็ตก็เลยได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานกับร้านคาเฟ่แต่ไม่ใช่คาเฟ่ local เจ้าของคาเฟ่เป็นคนจีนนะคะ เป็นคนจีน born here ที่เมลเบิร์น นั่นน่ะคือครั้งแรกที่เน็ตได้ไปทำงานร้านที่ไม่ใช่ร้านไทย คือเพื่อนร่วมงานเป็นจีน เป็นอินโด แล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ นั่นน่ะคือครั้งแรก คือเน็ตพูดเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยสำเนียงฟังยากมาก แต่ว่าเขาว่าเก่งมากนะ เขาพูดเก่งมาก แต่ว่าคือแค่สำเนียงของเขาอะเหมือนเราพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยอะอะไรทำนองเนี้ย ตอนนั้นอะเน็ตคือฟังยากมาก แต่พอเราทำไปสักพักเน็ตฝึกงานอยู่กับเขาประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็โชคดีเขาใจดีเขาก็เลยรับเน็ตเข้าทำงานต่อนั่นแหละเน็ตก็เลยได้ทำงานที่คาเฟ่เอเชียเอางี้ดีกว่า ก็คือไม่ได้พูดภาษาไทยในที่ทำงานเลยนะคะ มันก็เลยทำให้เน็ต improve ด้วยภาษาอังกฤษเน็ต improve มากขึ้น แล้วก็พอเราอยู่ในตรงนั้นแล้วแล้วเราทำงานเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะ เราก็จำเป็นจะต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับที่ทำงานอย่างเช่นแบบจักนม steamer อะไรแบบคือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเน็ทก็จะเรียนรู้ได้จากตรงนั้นแต่ก็ยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่เพราะว่าทำแป๊บเดียวอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเน็ทก็เลยย้ายงาน เพราะว่าตอนนั้นเน็ทเปลี่ยนวีซ่าไปกับพี่เมย์ใช่ไหมเน็ทก็กลับไปทำงานร้านไทยอีกคราวนี้ทำงานร้านไทยเต็มตัวเลยคราวนี้ แต่โชคดีที่เด็กเสิร์ฟร้านนั้นนะด้วยความที่มันอยู่นอกเมืองใช่ไหมคะเด็กเสิร์ฟร้านนั้นก็จะมีฝรั่งบ้าง คราวนี้เน็ทจะเจอลูกค้าที่เป็นแบบ Aussie จ๋าเลยคราวนี้เพราะว่ามันอยู่ไกลมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองซิดนีย์หรือว่าในตัวเมลเบิร์นใช่ไหมลูกค้าชาว Aussie ที่แบบพูดเร็วมาก แล้วความแบบความบางทีเขาเป็นลูกค้าเนาะเวลายืนรอหรือช่วงเวลาเขาก็จะชวนเราคุยถามนั่นถามนี่เธอมาจากไหนอย่างนี้แรกๆคือเน็ตก็เกรงมากแต่คือแบบเน็ตจะมี trick ในการคุยกับลูกค้าฝรั่งอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาพูดเร็วแล้วเน็ตฟังไม่ทันเน็ตก็จะตีเบอร์ฮะ sorry can you say it again คือแบบเหมือนฉันฟังเธอแหละแต่ฉันฟังไม่ทันแต่ฉันแอ๊บแบ๊วว่าฉันไม่ได้ฟัง <laughs> ทุกคนนึกว่าเนี่ยคือ trick ของเน็ตแล้วมันทำให้แบบเขาพูดอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเน็ตไม่เคยบอกลูกค้าเลยว่า can you speak slowly please I cannot understand เน็ตจะไม่พูดคำพวกนี้เพราะว่าแบบมันดูไม่เก๋อะ <laughs> มันดูแบบเฮ้ยมึงฟังไม่ออกเลย <laughs> นี่ก็จะแบบฮะอะไรนะพูดใหม่สิฉันฟังไม่ทันเนี่ยนี่คือ trick แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ความมั่นหน้าของเราด้วยนะทุกคน <laughs> ด้วยความที่แบบต้องคุยกับพวก Aussie จ๋าตลอดเวลา คือเอาจริงตอนที่เน็ตทำงานณตอนนั้นน่ะ skill การพูดเน็ตยังเท่าเดิม แต่ skill การฟังเน็ตมากขึ้น ทุกคนนึกออกไหมคือด้วยความที่แบบ เดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อนบักไทยที่มันกวนมากเลยเนี่ย ก็คือ skill การฟังเน็ตมากขึ้น มากขึ้นแต่ก็ยังไม่มากอ่ะ เพราะว่าเราแบบมันจะไทยทีน้องอะไร นั่นแหละค่ะ เน็ตยังไม่ได้ skill การพูดมากเท่าไหร่ แต่ว่า skill การฟังของเน็ตอะมันเพิ่มขึ้น แล้วตอนทำงานร้านไทยนั่นนะคือเป็นร้านแรกที่เน็ตได้รับโทรศัพท์ take order เน็ตจำได้ว่าเมื่อก่อนตอนก่อนที่เน็ตจะมาออสเตรเลียเน็ตทำงานร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่เชียงใหม่ เขาจะรับลูกค้าฝรั่งเยอะ เน็ตมีโอกาสเคยได้รับ booking ของลูกค้า ซึ่งเน็ตทำไม่ได้เลย totally 0%แบบทำไม่ได้เลยแบบว่าลูกค้าพูดในโทรศัพท์ฟังลูกค้าพูดปกติต่อหน้าก็ว่ายากแล้ว แล้วต้องไปฟังในโทรศัพท์เสียงอุ้ยบอกเบอร์โทรนี่คือแบบเน็ตไม่ได้ฟังไม่ได้เลยแบบเน็ตมาได้ skill เนี้ยตอนที่ทำร้านอาหารที่นอกเมืองร้านใหญ่คือพอมันรับบ่อยๆมันเหมือนเป็นไฟต์บังคับที่เราจะต้องฟังให้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยลูกค้า Aussie อ่ะมันก็จะมีความ Aussie ที่บางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดี บางคนที่เขาแบบน่ารักน่ารักหน่อยเขาเห็นว่าเราแบบมีท่าทีที่ฟังเขาไม่ทันเขาจะพูดช้าลงเน็ตเคยเจอคนน่ารักน่ารักเยอะ คนที่แบบพูดกับเราไม่ดีก็มีแต่ว่าด้วยความที่เราทำงานเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ prove ใช่ไหมล่ะ ทุกคนต้องนึกว่าเหมือนอย่างบางคนเนี่ยอย่างเราเกิดมาเราก็ไม่ได้พูดได้ตั้งแต่แรกถูกไหมแล้วพอเรามาอยู่ที่นี่ทำไมอยู่ดีๆเราเริ่มพูดคล่องขึ้นคล่องขึ้นคล่องขึ้นมันเหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอะมันทำให้เราเป็นอย่างนั้นไปแต่ว่าเอาจริงๆเราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันจะทำให้เราพิสูจตัวเองได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างถ้าเราแบบมาอยู่นี่แล้วก็ทำงานแต่ร้านไทยมีแต่คนไทยเราก็อาจจะพูดใช้ภาษาอังกฤษได้แค่ตอนเราทำงานแต่พอออกมาในชีวิตจริงเราก็อาจจะแบบใช้ภาษาอังกฤษได้ไม่คล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เน็ทเป็นคนชอบพูดเน็ทคุยกับเพื่อนร่วมงานบ่อยเน็ทคุยกับลูกค้าบ้างบางทีมันก็เลยเหมือนพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือก่อนหน้าที่เน็ททำงานที่เมลเบิร์นนั้นน่ะคือเพื่อนร่วมงานมีแต่คนไทยเน็ทก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยเน็ทไปได้ภาษาอังกฤษกับเพื่อนที่โรงเรียนซะมากกว่าก็คือความรู้ grammar อะไรเงี้ยได้จากครูแต่ว่าพอเป็นเรื่องทั่วไปคุยเล่นอะไรแบบนี้เหมือนที่เน็ทเคยเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนหรือว่าแบบไปกินกาแฟกับเพื่อนแล้วได้คุยกับเพื่อนในเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนอะอย่างนั้นอะมันก็ช่วยได้เยอะ
Fucking embarrassing 啊！ Smile. Smile. And smell. Smell. 闭嘴。
ส่วนเรื่องสำเนียงอ่ะเน็ทไม่อยากให้คนคิดมากเอาจริงถ้าเกิดว่าเราพูดรู้เรื่องสำเนียงไหนมันก็ได้หมดแหละแต่แค่ถ้าอยากพูด like a native อะเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเองตอนที่เน็ตย้ายจากเมลเบิร์นอะไปอยู่ที่วากาวากากับพี่เมย์อะตอนนั้นอะเน็ตต่อวีซ่าตัวใหม่ใช่ไหมเน็ตอะลงเรียนที่ซิดนีย์ที่เน็ตเคยเล่าให้ทุกคนฟังว่าเน็ตอะนั่งรถไฟจากวากาไปซิดนีย์ทุกอาทิตย์เพื่อที่ไปเรียนใช่ไหมคะตอนนั้นอะเน็ตก็ลงเรียนตามแบบ pattern คนไทยอะเน็ตลงเรียน marketing ใช่ไหมที่เรียนอาทิตย์ละครั้งเพราะที่เหลือก็เอาเวลาไปทำงานเอาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะเน็ตเจอครูที่เป็นแขก Indian นะแล้วเขาพูดแล้วแบบฟังไม่ออกต่อให้เขาเขียนบนกระดานเน็ตก็อ่านไม่ออกคือลายมือเขาแบบแยกไม่ออกคือแบบปวดหัวมากเอาจริงตอนนั้นเน็ตจ้างทำการบ้านนะทุกคนเพราะว่ามันสุดทางแล้วจริงๆเน็ตรู้สึกว่าเน็ตไม่ได้อะไรเลยจากการที่เน็ตเรียนคอร์สกับครูแขกอ่ะอาจจะเป็นเพราะเน็ตทำงานเยอะแล้วก็เน็ตเดินทางเยอะมันเหนื่อยมันต่างๆอะไรเงี้ยคือเหมือนเรา <laughs> นิสัยไม่ดีอ่ะเหมือนเรียนเพื่อที่จะเอาเวลาไปทำงานอ่ะตอนนั้นอ่ะแต่ด้วยความที่เรายังต้องทำงานแล้วก็ยังต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่อ่ะเน็ตก็เลยแบบตอนนั้นเน็ตก็ตามแค่ IG นะตาม TikTok ตาม IG ตามอะไรมันชอบมีคนสอนภาษาอังกฤษสั้นๆอะไรเงี้ย เน็ตชอบดูนี่เว้ยครูพี่แอนเน็ตก็เลยไปหาหนังสือครูพี่แอนมาซึ่งเอาทีเดียวเอาให้มันสะใจเอาหยิบออกมาเลยจากข้างหลังเยอะมากเอาจริงยังอ่านไม่หมดแต่ก็อ่านเรื่อยๆเพราะว่าเน็ตไม่มีเวลาแล้วก็จริงๆเน็ตได้คอร์สครูพี่แอนมาด้วยก็คือเน็ตเลือกคอร์ส Speak Like a Native เอาจริงเน็ตเรียนไปแล้วบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเน็ตยังเรียนไม่จบเน็ตพูดตรงๆเพราะว่าเน็ตไม่มีเวลาเอาจริงแต่ว่าเวลาเน็ตกลับมาบ้านเนี้ยนั่งเฉยๆเน็ตเอาวางไว้ข้างโซฟาหน้าทีวีเลยเน็ตก็หยิบมา คือที่เน็ทเลือกแต่ละเล่มอะ เนี่ยทุกคน how to สบถฝรั่งด่าฉันดีมากใช่ไหม speak like a native อย่างเงี้ย English Inside English ประโยคที่แปลไม่ตรงตัวอะไรเงี้ยเน็ทเจอบ่อยมาก เคยเจอแบบว่า เน็ทเธออยากกินอะไรแบบเพื่อนร่วมงานเป็นเชฟเน็ทก็เลยบอกว่าเออเน็ทฉันอยากกินอันนี้นะทำให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดเล่นกับเราบอกว่าได้สิอะไรเงี้ย I'll make you with sugar on top นี้แล้วเน็ทก็รีบบอกเลยมัน no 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 ฉันไม่เอา sugar ฉันไม่เอา sugar no sugar เขาก็ขำใหญ่เลยเว้ยฉันไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรเขาก็เลยอธิบายว่าเออ sugar on top มันเหมือนเป็นสำนวนที่แบบว่าจะทำด้วยความตั้งใจให้เธอนะอะไรเงี้ยฉันแบบ โป๊ะค่ะอีดอกเขาบอกว่าเขาจะทำอย่างตั้งใจให้ฉันฉันบอกว่าฉันไม่เอา <laughs> เนี่ยก็เลือกเอามาแต่แบบว่า real English how to พูดอังกฤษนอกตำราศัพท์เก๋ๆห้ามแปลตรงตัวเนี่ยคือจากประสบการณ์จริงของเน็ทแล้วก็มีแบบว่าประโยคไหนควรพูดไม่ควรพูดอยากด่าให้เธอรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อยากพูดไม่พอเน็ทชอบอ่านหนังสือของพี่แอนตรงที่ว่ามันไม่ใช่แบบเป็นบทที่เราจะต้องอ่านไปแบบตั้งแต่หน้าแรกอะอย่างบางทีเน็ทกลับมาเน็ทเลิกงานมาเน็ทก็มาเปิดแบบเปิดอย่างเงี้ยของเน็ทอะน่ารักคำอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมาอ่านตั้งแต่เริ่มก็ได้คือเปิดอันไหนก็เจอเลยอย่างเงี้ยคือมีไว้คืออุ่นใจอะบางทีแบบถ้าเราเปิดแล้วเราเจอคำแบบเฮ้ยคำนี้กูเคยได้ยินเนี้ยเน็ทจดไว้ว่าคำไหนเน็ทเจอบ้างเน็ทจดไว้ใน iPad บางทีเวลาลูกค้าชวนเราคุยอย่างเงี้ยเขาชอบพูดว่า fair enough ตอนแรกเนี่ยมาเหี้ย fair enough คืออะไรวะในหนังสือพี่แอนก็คือ fair enough ก็คืออ๋อเป็นเรื่องที่อ๋อเข้าใจได้ ประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้เน็ตไม่รู้เลยคือคนอื่นอาจจะรู้นะคำง่ายๆแต่เน็ตบอกเลยว่าเน็ตไม่เก่ง ใช่ไหมแล้วก็ยังมีพวกแบบว่าพูดคำสุภาพเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยฉันขอคุยด้วยได้ไหมในหนังสือพี่แอนมี Can I borrow you for a sec for a sec a second นะทุกคนอย่าคิดลึก <laughs> Can I borrow you for a sec ซึ่งประโยคนี้เน็ตเจอมากับตัว manager จะคุยกับเน็ตเรื่องเงินที่เขาจะ up เงินให้เน็ตเว้ย เขาก็บอกว่าเน็ต if you have time can I borrow you for 5 minutes เขาพูดกับเน็ตอย่างงี้เน็ตก็ borrow กู5นาที อ๋อเราแต่ตอนนั้นเน็ตก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบถ้าไม่คุยกับเราเขาก็คงอยากจะขอความช่วยเหลือจากเราอะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงคือ do you want a hand ฉันจะต้องการ hand ทำไมในเมื่อฉันมีอยู่แล้วอ๋อ do you want a hand อยากให้ฉันเอามือเข้าไปช่วยเธอไหมอีแล้วบังเอิญวันนั้นเน็ตเปิดเน็ตก็เจออยู่ในสักเล่มนึงนี่แหละเยอะมาก <laughs> เน็ตรู้สึกว่ามันช่วยเน็ตได้เยอะมากเลยทุกคนแล้วคือเมื่อก่อนถ้าสมมติเน็ตอ่านเล่มพวกนี้อยู่ที่ไทยอะเน็ตก็จะอ๋อโอเคโอเคแต่พอด้วยความที่เน็ตมาอยู่จุดนี้แล้วอะหมายถึงมาอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ได้มีเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์การอยู่ร่วมกับการใช้ภาษาอังกฤษแล้วพอเน็ตมาเจออะไรที่เน็ตเจอในหนังสือเน็ตรู้สึกว่าเฮ้ยดีนะเว้ยถ้าจะถามว่าให้เน็ตแนะนำสำหรับคนไหนที่ทำงานแล้วแล้วแบบภาษาก็ยังไม่มาสักทีอะไรเงี้ย ก็ลองหาอะไรพวกนี้มาอ่านดูจริงๆอันนี้อยากอ่านหนังสือมากไปดูแล้วแหละตามร้านอะแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไงแล้วเน็ทก็แบบยากอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการทำงานอะไรต่างๆหรือว่าแบบการที่เราจะไปทะเลาะกับฝรั่งหรือเราจะไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเล่มพวกนี้มันก็โอเคเน็ทชอบเน็ท happy recommend อยู่นะทุกคน จริงๆเน็ทเข้าไปดูคอร์สของครูพี่แอนอะแอบ take มาแล้วแหละอันหนึ่งแต่ว่าคอร์สมีระยะเวลา1 ปีก็เลยไม่รีบ <laughs> มันมีหนังสือที่เกี่ยวกับคอร์สใช่ไหมคะก็คืออันนี้เน็ทเรียนไปได้แค่นิดเดียวเองเพราะว่าเน็ทแบบไม่มีเวลาใช่ไหมล่ะแต่ถ้าวันหยุดไม่ได้ออกไปไหนเน็ทก็เปิดดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนังสือพวกนี้ก็คือเน็ทก็เปิดดูเรื่อยๆไว้ตลอดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่คิดว่ามาอยู่ที่นี่แล้วไม่มีเวลาหรือว่าคนที่ไม่มีเวลาที่จะไปโรงเรียนแล้วไปนั่งอยู่ในห้องเรียน 2-3 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยก็ลองดูพวกนี้ช่วยได้เยอะค่ะช่วยเน็ทได้เยอะเลยประมาณนี้นะคะทั้งหมดที่เน็ทจะมาเล่าให้ฟังไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรเพื่อนๆได้บ้างไหมแต่ว่าก็คิดซะว่ามานั่งฟังเน็ทเมาเมาเมาอีกนะคะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่สนใจจะเรียนคลิปครูพี่แอนหรือว่าอยากได้หนังสือแบบเน็ทนะคะแคปหน้าจอเน็ทไปค่ะแคปไปค่ะแคปไปแคปไปค่ะทุกคนแคปหน้าจอไปค่ะ แคปหรือยังทุกคนแคปแล้วนะคะส่งไปให้แอดมินของเพจครูพี่แอนนะคะแล้วบอกเขาว่ามาจากช่อง YouTube ของพี่เน็ทนะคะ Net Napak Channel นะคะพี่เน็ทออสเตรเลียค่ะว่าอย่างนี้ <laughs> เพื่อแลกกับ e-book vocabulary 500 คำแล้วก็สุดยอดวลีที่ใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะคิดซะว่าเน็ทเอาอะไรดีๆมาแชร์ให้ทุกคนแล้วกันนะคะแบ่งๆกันนะคะ <laughs> วันนี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับออสเตรเลียหรือว่าอะไรต่างๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะถ้าเกิดเน็ทมีโอกาสเน็ทจะมารวบรวมข้อมูลแล้วก็พูดให้ทุกคนฟังนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เน็ทด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย Thank you. <laughs>